นี่เราจะมากินต้มเยื่อไผ่จ้า ด้วยหม้อหุงข้าว ดูหน้าตาจะเป็นยังไง มาดูกัน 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 ก่อนจะใส่หม้อเราก็แช่น้ำสัก 3 นาทีนะเธอ ให้มันนิ่ม นี่หลังจากแช่น้ำ น้ำก็จะมีอันนี้ออกมา เหลืองๆ เอาน้ำออกแล้วก็ต้มน้ำร้อนใส่ ปึ๊บ อันนี้คือล้างก่อนจะเอาไปต้มนะ ล้างก่อนเอาไปต้ม นี่พอน้ำร้อนใส่ มันก็จะคายออกมา เหมือนกับลวกเยื่อไผ่ แล้วก็น้ำออกแล้วเราก็หั่นแล้วไปใส่หม้อต้มซุปเลย โอ้ย ได้กลิ่นแล้วหอม นี่ใช้หม้อหุงข้าวทำแล้วนะ ต้มเยื่อไผ่ใส่ลงไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ น่ากินเปล่า น่ากินมาก คนที่ชอบเยื่อไผ่แบบฟองน้ำฟองน้ำ ความรู้สึกมันก็จะเป็นกรุบๆ กรอบๆ อะไรประมาณนี้นะ <laughs> น่ากินน่ะ ก็ให้น้ำซุปมันเข้าไปก่อน เราแช่น้ำร้อนไปแล้วเพื่อแบบคายกลิ่นมันออกหน่อย คายสีมันออก นี่ก็จะเป็นน้ำซุปใสๆ ซุปร้อนๆ กินกับเก๋ากี้ กับเห็ดหอม แล้วก็แครอท แล้วก็กระดูกหมู ใช้กระดูกเศษหมูก็ได้ หรือว่ากระดูกอ่อนมันก็ได้ ฟินๆ เลย